ประเทศไทยประสบปัญหาอยู่ก็คือเรื่องของโคค่ะ ที่มีทั้งการผลิตน้ำนมนะคะ แล้วก็เป็นโคเนื้อด้วย แต่ว่าเกษตรกรเนี่ยเลิกทำกันเยอะกรมปศุสัตว์เองก็เลยต้องมีการเข้ามาช่วยเหลือเพื่อดึงกลุ่มผู้ทำฟาร์มโคเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งจะช่วยเหลือและกระตุ้นได้อย่างไรไปติดตามกันค่ะ
คุณผู้ชมคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ภายใต้ความตกลงการค้าเสรี เอฟ ที เอ ระหว่างไทยออสเตรเลียและไทยนิวซีแลนด์นะคะ ได้มีการยกเลิกโควต้าภาษีในสินค้าประเภทนมครีม และเครื่องดื่มประเภทนมปรุงแต่งและนมผงขาดมันเนยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะจึงส่งผลกระทบในเรื่องของภาคการผลิตที่เป็นต้นน้ำในอุตสาหกรรมนมไทยค่ะ ซึ่งกรมปศุสัตว์นะคะ โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะผู้ที่มีความรับผิดชอบหลักในการดูแลเกษตรกรโคนมรวมไปถึงองค์กรโคนมนะคะ จะมีการพัฒนาขับเคลื่อนเกษตรกรอย่างไรนะคะ เพื่อให้ผลผลิตของน้ำนมไทยนั้นมีมาตรฐาน มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค และสามารถที่จะไปแข่งขันในตลาดต่างประเทศได้ค่ะ และในวันนี้ค่ะรายการของเราได้รับเกียรติจากนายสัตวแพทย์ประภาสพินโยชีพ รองอธิบดีกรมปศุสัตว์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นค่ะอยากให้ท่านรองได้เล่าถึงบทบาทหน้าที่ในการพัฒนาอุตสาหกรรมนมไทยค่ะ รวมไปถึงการขับเคลื่อนเกษตรกรไทยให้สามารถที่จะเข้าไปแข่งขันในตลาดที่จะเปิดเสรีในอนาคตค่ะ
ครับกรมปศุสัตว์นะครับที่ที่รับผิดชอบในเรื่องของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมนะครับเราก็ดูทั้งระบบนะครับดูทั้งระบบตั้งแต่การเลี้ยงการบริหารการจัดการภายใต้แผนปฏิบัติการด้านโคนมและผลิตภัณฑ์ซึ่งเรามีคณะกรรมการในการที่จะบริหารจัดการตรงนี้แผนปฏิบัติการของกรมก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณห้าด้านนะครับที่จะดูเรื่องของหนึ่งเราดูเรื่องพันธุ์สัตว์พันธุ์โคอาหารโคสุขภาพโคเรื่องระบบสืบพันธุ์โคแล้วก็เรื่องของการจัดการฟาร์มหรือมาตรฐานฟาร์มโคนมเนี่ยหลักๆที่เราเลี้ยงกันอยู่จะเป็นพันธุ์โฮลสไตน์ฟรีเชียนเรานำเข้ามาจากต่างประเทศนานมากแล้วแต่ว่าทางกรมปศุสัตว์ก็มีเรื่องของงานวิจัยเรื่องของการพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์
ค่ะ
ให้เป็น tropical Holstein ก็คือโคพันธุ์ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมในในเขตร้อนชื้นซึ่งพันธุ์นี้เนี่ยจะมีศักยภาพเรื่องความทนโรคทนแล้งทนร้อนนะครับแล้วก็ให้นมที่สูง ในเรื่องของการจัดการเรื่องด้านอาหารสัตว์มีการจัดการแปลงเรื่องของเครือข่ายเพื่อจะทำเรื่องของแปลงใหญ่อาหารสัตว์มีหน่วยที่ให้บริการเกี่ยวกับการจัดการเรื่องสูตรอาหารที่เหมาะสมของโคแต่ละรุ่นการจัดการฟาร์มเรื่องของมาตรฐานฟาร์มหรือการปฏิบัติการทางเกษตรที่ดีหรือ จี เอ พี ทำเรื่องการป้องกันโรคเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เราเน้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการจัดการระบบสืบพันธุ์ใช่ใช่
และทราบว่ามีการวางระบบในเรื่องของฐานข้อมูลใหญ่ มีการดำเนินในเรื่องนี้อย่างไรคะท่าน
ครับอันนี้ก็เป็นนโยบายของของทาง ท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์ท่านสมชวนรัตนมังคลานนท์ที่จะทำเรื่องของฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการโคนมทั้งประเทศผู้ที่รับผิดชอบก็จะเป็นสำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์กับศูนย์สารสนเทศและการสื่อสารของกรมซึ่งจะพัฒนาเรื่องของ
ค่ะ
G-Diary ซึ่งภายใต้ G-Diary เนี่ยมันก็จะมีโครงการย่อยๆอยู่ประมาณสามโครงการ iDiary
ค่ะ
ก็จะเป็นฐานข้อมูลรวมของไม่ว่าจะเป็นจำนวนเกษตรกรชื่อเกษตรกรสหกรณ์องค์กรโคนมในส่วนของผู้ปฏิบัติการ iService
ค่ะ
ครับเจ้าที่ของทุกระดับของกรมหรือองค์กรหรือสหกรณ์ก็จะใช้ได้ในส่วนของตัวเกษตรกรเองเนี่ยเราจะใช้ iFarmer ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการประมวลผลตรงนี้มาใช้ในการวางแผนด้านการจัดการเรื่องปริมาณน้ำนม
ค่ะ
ครับ
แล้วนอกจากโครงการนี้นะคะ ทางกรมปศุสัตว์มีโครงการอื่นที่จะช่วยเหลือเกษตรกรอีกหรือไม่คะ
เรามีโครงการเรียกว่าหนึ่ง หนึ่งสหกรณ์ต้นแบบหนึ่งศูนย์ผสมเทียมคือภายใต้สำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์เราจะมีศูนย์ผสมเทียมอยู่ประมาณสิบแห่งหลักๆแต่กระจายอยู่ทุกภูมิภาคเราก็จะให้แต่ละศูนย์เนี่ย คัดเลือกสหกรณ์ต้นแบบมาบริหารจัดการนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีหน่วยเราเรียกว่าหน่วย เอช ไอ ยู นะครับหรือ Herd Improvement Unit ซึ่งจะเป็นหน่วยที่ออกไปให้บริการเกษตรกรการจัดการฟาร์มการจัดการฝูงหรือเรื่องของระบบสืบพันธุ์ทั่วประเทศหลักๆอยู่ประมาณสิบศูนย์แต่ละศูนย์ก็จะตั้งหน่วย เอช ไอ ยู ขึ้นมาเพื่อไปให้บริการกับเกษตรกรในพื้นที่ซึ่งหน่วยนี้เนี่ยเราก็มีการพัฒนาปรับปรุงแล้วก็เพิ่มศักยภาพในการที่จะให้บริการมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ตั้งเป้าหมายในการสร้างกำไรให้กับองค์กรโคนมรวมไปถึงเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมในอนาคตอย่างไรคะ
เราเรามองกันที่เรื่องของหนึ่งเราลดต้นทุนการผลิตนะครับเราต้องลดให้ได้ในแต่ละฟาร์มเนี่ยเราเราเข้าไปทดลองเรื่องของการใช้อาหารสัตว์แบบลดต้นทุนเนี่ยเกษตรกรจะลดต้นทุนด้านอาหารสัตว์เนี่ยลงได้ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการผลิตน้ำนมหนึ่งกิโลนะครับถ้าเราลดต้นทุนอาหารลงได้นะครับก็จะทำให้กำไรเกษตรกรสูงขึ้นในสองร้อยสหกรณ์ก็จะมีรายได้ที่มันกลับเข้ามาหมุนเวียนกลับมาเกษตรกรก็จะยิ้มได้ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ
หมุนเวียนเข้ามาค่ะ ค่ะ สุดท้ายค่ะ อยากให้ท่านรองฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ที่มีความสนใจในเรื่องของอุตสาหกรรมนมของประเทศไทย จะสามารถที่จะติดต่อได้ในช่องทางไหนบ้างคะ
ครับผม คือในในหน่วยงานของกรมปศุสัตว์นะครับพื้นฐานเลยนะครับเรามีหน่วยงานสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสำนักงานปศุสัตว์อำเภอ ที่อยู่ใกล้บ้านท่านเลยนะครับติดต่อสื่อสารนะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของกรมหรือแอปพลิเคชัน ดี แอล ดี สี่จุดศูนย์
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องร้องเรียนอย่างเดียวนะเขาจะส่งไปให้หน่วยงานที่ที่รับผิดชอบแล้วก็จะมีการตอบกลับและมีการรายงานผลด้วยอย่างเช่นเกษตรกรอยากรู้เรื่อง
ค่ะ
อาหารสัตว์แต่ติดต่อใครไม่ได้
อืมเข้าตรงนี้ได้เลย
เข้าแอปพลิเคชันได้เลยแล้วก็ อยู่ไหนชื่ออะไรเบอร์โทรศัพท์เจ้าหน้าที่ก็จะส่งต่อไปในหน่วยงานที่รับผิดชอบแล้วก็ติดต่อกลับไป
คุณผู้ชมคะและนับได้ว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมไทยมีความโชคดีค่ะที่ได้รับการบริการอย่างทั่วถึงและครอบคลุมในทุกมิติจากกรมปศุสัตว์ค่ะอีกทั้งยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อขับเคลื่อนอาชีพการเลี้ยงโคนมในเกษตรกรสามารถที่จะลดต้นทุนสร้างรายได้สร้างอาชีพอย่างมั่นคงเข้มแข็งและยั่งยืนค่ะอีกทั้งยังเป็นการสืบสานอาชีพพระราชทานการเลี้ยงโคนมของประเทศไทยต่อไปค่ะและในโอกาสนี้นะคะทางรายการต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองเป็นอย่างมากค่ะที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะและในวันนี้ค่ะพวกเราทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ